สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม เป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันได้อัศวินไม้ เป็นเรื่องของการต่อยอดการงานการเงินหรือว่าความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญก้าวหน้า ยังไงก็ชิลๆสบายๆเลยล่ะค่ะ สิ่งที่คาดคิดคือ judgment ช่วงเวลาแห่งข่าวดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีมิตรภาพที่ดี สิ่งที่ไม่คาดคิดเป็น The Emperor คุณกำลังจะได้พบกับความสำเร็จ จะได้เจอสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่งดงาม สิ่งที่เจริญรุ่งเรือง และมีความมั่นคงให้กับสถานที่นั้นๆนะคะ อนาคตอันใกล้ก็ได้6ดาบมา กักเอาไว้ไม่ได้บอกใครเลยนะเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปอย่างสวยหรูและงดงาม พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยกันสักทีนะ The Fool ก็หมายถึงว่าความเป็นอิสระทุกๆด้าน จะมีความสบายเนื้อสบายตัวสบายใจ จะไม่มายุ่งกับเราและปัญหาทุกอย่างเราจะแก้ไขได้ สวยงามนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยจะอยู่กันอย่างมีความสุขนะ เดี๋ยวออร่าจะถามพี่นางฟ้านะคะ ว่าพี่นางฟ้ามีอะไรจะแนะนำชาวราศีกุมบ้างหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ พี่นางฟ้าก็บอกว่าการกระทำในแต่ละครั้งของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นแบบ การช่วยเหลือก็ได้การให้ความรู้ก็ได้ จะเป็นที่พักพิงก็ได้ คนสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้ หรือว่าให้ความร่มเย็นกับคนที่เข้ามาอาศัยได้ อย่างเงี้ยให้ความอบอุ่นกับคนได้ เติมความชุ่มชื่นให้กับหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะก็คือหมายถึงว่าความปลอดภัยมีทุกอย่างมีครบทุกประการ เอาเป็นว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเนี่ยมันจะสละสลวยมันจะงดงามใช้เป็นแบบนานแสนนานเลย แต่ที่เรารู้สึกว่าตึงเครียดกับมันเหลือเกินเราก็พักผ่อนบ้างแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคำพูดเนี่ยมันแรงไป เราก็ซอฟลงมาหน่อย แล้วก็หาสิ่งที่มันดีให้มันรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Super Thanks ให้กับรัฐทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ